สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องไร่ซาไกแล็บครับมื้อนี้นะครับผมพามาเบิ่งหัวมันสำปะหลัง อายุประมาณเก้าเดือนนะครับเป็นมันที่เขาปลูกโดยที่ เอาบักจกก้นปลูกเพราะว่าท่อนพันธุ์เขานี่มันเหลือเหลือจากการปลูกแล้วเอาใส่กระสอบไว้แล้วนะครับมันงอกขึ้นมาแล้วเด้งอกอยู่ในกระสอบนี่ยาวเป็นคืบแล้วนะครับมันนี่เสียดายก็เลยเอาบักจกมาก้นปลูกแบบนี้แต่ว่าปลูกที่นะครับปลูกที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ความทีของต้นเบิ้งมาเบิ้งความทีทำเนี่ยปลูกที่อีหลีนะครับเนี่ยเห็นบ่ครับ คืบคืบคืบกว่าๆนั่งไหมครับเห็นบ่ครับเนี่ยคืบนิ้วเนี่ยคืบกว่าๆเห็นบ่ครับหัวเนี่ย หัวกะใส่ได้อยู่เลยครับว่าได้ใส่ปุ๋ยทางดินรองพื้นอย่างไรเลยครับกะแต่ว่าเขาฉีดปุ๋ยทางใบเวลาเขาฉีดมันแปลงไงเขาก็เอามาฉีดสาดใส่ฝั่งนี้น้ำนะครับเนี่ยมาเบิ้งหัวกันเลยนะครับเนี่ย สำหรับท่อนพันธุ์เนี่ยถ้าเขาเสียไปปลูกตอนเนี้เหมาะขนาดนะครับเนี่ยเนี่ย ท่อนพันธุ์เนี่ยเหมาะขนาดเลยตอนนี้กำลังแตกดีเลย อยู่นี่สิมีพันธุ์ คุณแหล่นะครับผสมนะครับพันธุ์พันธุ์คุณแหล่แล้วก็สิเป็นพันธุ์ไอ้เกษตรศาสตร์ ห้าศูนย์นะครับผสมกันนะครับ มีเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์มีพันธุ์คุณแหล่แล้วก็สิมีพันธุ์ไอ้ คนตางอนนะครับที่ว่าหัวยาวๆนะครับเนี่ยผสมกันอยู่เนี่ยครับเนี่ย เบื้องการลักษณะการปลูกที่ที่นะครับก็ได้หัวกันนะครับแต่ว่าต้องใส่ระยะเวลานะครับเนี่ยมาเบื้องเงานี่ครับเนี่ยมาเบื้องมาเบื้องต้นต้นพันธุ์เนี่ยนะครับ มาเบื้องเงานี่เบื้องหัวนะครับ นี่เบื้องหัวครับหัวกระบอกขี้ลายนะครับเนี่ยดกดกอยู่นะครับอ้อมเลยนะครับเนี่ยเล็กขวดเบิ้งนะครับมือเนี่ย เพราะว่าเขาปลูกทีนะครับ เนี่ย เป็นพื้นที่ว่างๆนะครับก้นปลูกแบบไว้แบบนี้ก็ก็ดีกันนะครับเพราะว่าหาเขาบ่มีพันธุ์นะเขาอยากปลูกเขาก็จะได้เอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ นี่มานี่มาเบิ้งลักษณะ มาเบิ้งการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วงบำรุงนะครับบำรุงต้นเนี่ยผมก็ฉีดปุ๋ยสูตร เออ สูตรยี่สิบนะครับเนี่ย ปุ๋ยสูตรเนี่ยนะสิมีวิตามิน บี หนึ่งนะครับสิเฮ็ดให้ระบบรากเนี่ยหลาย มันสิหาอาหารได้ดีนะครับเขาฉีดช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับใส่สูตรเนี่ยระบบรากสิแข็งแรงนะครับรากฝอยรากอย่างสิหลายหาอาหารได้ดีนะครับ มันนี่ พอช่วงไอ้ เขาสิระเบิดหัวนะครับหลังจากสามเดือนไปเขาใส่สูตรนี้นะครับ หก ยี่สิบ สามสิบเนี่ยตัวธาตุอาหารหลักใส่ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวธาตุอาหารหลักสิเฮ็ดให้ลงหัวดีนะครับมันสิลงหัวดีนะครับ มันสิลงหัวดีมันบ่บ้าใบบ่ขึ้นต้นนะครับบ่ขึ้นต้นแล้ว บางครั้งเคยเห็นบ่ครับมันต้นงามๆแต่ว่าบ่ลงหัวนั่นแหละครับคือมันได้รับไนโตรเจนหลายบ้าใบนะครับอาจสิมีการรองพื้นแบบ ยูเรียหลายสินะครับมันนี่ตัวธาตุอาหารรองนะครับที่จำเป็นทุกระยะเลยคือแคลเซียมโบรอนเนี่ยแคลเซียมโบรอนมีความจำเป็นทุกระยะนะครับ ทุกช่วงเลยนะครับถ้าพืชขาดตัวเนี้ยสิเฮ็ดให้แข็งแรง เฮ็ดให้บ่แข็งแรงนะครับถ้าพืชได้รับธาตุอาหารตัวเนี้ยพืชสิแข็งแรงต้านทานการเกิดโรคนะครับ เนี่ยสำหรับ มันสำปะหลังนะครับหรือว่าพืชทุกชนิดนะครับขาด ธาตุอาหารตัวนี้บ่ได้เลยนะครับ วันนี้ตัวที่ซอยในเรื่องของ ใบหงิกใบงอนะครับ ป้องกันการเกิดใบหงิกใบงอใบด่างทั้งหลายนะครับ ใส่ธาตุสังกะสีเป็นธาตุอาหารเสริมนะครับธาตุสังกะสีเนี่ยเอาไปฉีดควบคู่กับ ปุ๋ยที่เขาฉีดอยู่แล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับสิเฮ็ดให้ลดการเกิดใบหงิกใบงอใบด่างนะครับเนี่ยนี่นะครับ อันนี้คือเป็นปุ๋ยที่ผมใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับ ลักษณะ การใส่ปุ๋ยแล้วก็มาเบิ่งหัวมันที่เขาปลูกที่ที่สิเป็นไงครับ นี่แหละหัวครับ นี่แหละครับผม เบิ่งหัวมันที่เขาปลูก ที่ที่แค่คืบสองคืบอะครับ คืบ ยี่สิบสามสิบเซนนะครับ ไอ้ความทีของต้นนะครับเนี่ยเบิ้งเบิ้งรถครับเนี่ย เพราะว่าเขาตั้งใจปลูกเพื่อเอาพันธุ์นะครับเขาไม่ได้ตั้งใจว่าสิปลูกเพื่อ เอาหัวได้ครับ แต่ว่ามันก็ลงหัวให้เขาคือเก่าล่ะ เพราะว่าเขาเสียดายท่อนพันธุ์นะครับเขามีท่อนพันธุ์อยู่แล้วเขามีพื้นที่ว่างๆเนี่ยก็เอาบักจกก้นปลูกไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ย เบิ้งเบิ้งหรอครับ เบิ้ง หัวกะบ่ขี้ไล่ไปไหนได้ครับนี่ใหญ่อยู่ดกอยู่นะครับเนี่ย เบิ้งเบิ้งภาพโดยรวมนะครับ เบิ้ง หลายเติบอยู่นะครับ สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้อีกอยู่ครับเนี่ย นี่ สองเมตรสามเมตรพูดแล้วครับท่อนพันธุ์เนี่ย ตา ที่ดีพร้อมนะครับ ตาที่ดีพร้อม เอาครับคลิปนี้ผมกามารีวิวให้ให้เบิ้งนะครับ ไอ ถ้าราคาดีก็จะเอาออกอยู่ครับเนี่ยเอาออกสิปลูก พริกปลูกเขือไว้ให้กินครับ ช่วงนี้ก็มีฝนตกมานะครับ แต่ว่าบ่บ่หนักนะครับ ถึงสิตกแห้ง มันอยู่นี่ก็สิ สิ ไปได้อีกโดนอยู่เพราะว่าผมมีร่องหน้าบายน้ำไหลนะครับเนี่ยสิบ่ขังนะครับสำหรับมึงสิบ่ขังเอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ไร่ซาไกแล็บครับ ปลูกมัน ปลูกมันผสมป่าไม้นะครับปลูกมันแบบทีๆปลูกเพื่อเอาพันธุ์นะครับ ก็ได้หัวคือกันครับผมเอาขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มะม่วงนี่